สวัสดีครับพี่น้องสรับนั่งงานคืนนี้นะครับขยันขามสาหน่อยครับปากทางเขาตาโรนะครับบางละมุงจนบุรีพี่น้องถ้ายังไปนั่งนั่งครับสวัสดีพี่น้องท่านช่องสร้างจักรพันธ์ลำเพลินออฟิเชียลเด้อครับเด้อ บรรยากาศลมวายๆครับปจะยากกับแบงห์มเทียบนะพี่น้องเดี๋ยวข้าพาขอยังนางงั้นครับถึงแล้ว สวัสดีพี่น้องเอทางไก่ท่างไก่ครับทั้งที่อยู่ในประเทศและอยู่ต่างประเทศนะครับ Good Morning Good Afternoon g o o o Evening And Good Night และพี่น้องเนาะตอนนี้คุณกำลังรังไหลมากครับพี่น้องรถเริ่มจะจอดเตรียมแล้วนะครับตอนนี้เวลา 18นาฬิกาครับพี่น้องวันนี้พอกันนะครับตีหนึ่งถึงตีสองโดยประมาณที่พัทยาปากทางเข้าตาโลอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับสำหรับผู้ใดที่บอท่านได้ซื้อบัตรจองตัวเขาไปที่กลุ่มปิดครับพี่น้อง บัตราคา320บาทเหมือนเดิมนะครับกติกาเดิมบัญชีเดิมขั้นตอนเดิมพี่น้องสามารถเบ่งย่อนหลังได้ตต้งเต่มมือนีย่อนไปหาย้อนไปหามือแรกได้ครับพี่น้องครับบัตราคา3า0บาทน้องครับมืออื่นนะครับพอกันที่ ข้างโรงงาน LG หลวกแดงระยะอยงนะครับพ่อเคเ้าแม่ค้าอีกะตั้งห้านแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องมีพันดา ถ้าสิงยงออกไปตั้งสังกะสีกันพี่น้องสองสังกะสีกันพี่น้องตอนนี้คนก็นั่งรอแล้วนะครับ คนเข้าไปนั่งรอแล้วนะครับตอนนี้ไปพี่น้องมันีเดินกว้างบรรจ,จุคนได้เป็นหมืนม่นๆนะครับพี่น้องมาครับมาๆามามามวลน้ากันด้วยพี่น้องเด้อพอกขอบวันนี้เจอกับน้องอุ่งอิงเพื่อปนแพงนะครับได้ยินข่าวว่าน้องยูกิ เพียนปากามาวันนี้ด้วยนะครับพี่น้องครับมาพอกันครับมาพอกันครับพี่น้องครับเอาห้างต่อครับพี่น้องโอ้ตื่นเต้นตื่นเต,นต,นต้นนะครับวันนี้น้องยูกิมานะครับ หัวเราะพี่น้องสวัสดีน้องไดมอนดครับมาหัดแล้วพี่น้อง,องอลพละสังของเฮามันนี่พละสังฉากแรกเดอ้อยางทอครับพี่น้อง สวัสดีจันเปียกครับ,รบเปียกยังอยู่เนาะย,ยังอยู่เนาะครับเป่าเกี่ยวงงยตั้งแต่ประมาณหกโมงแล้วแล้วเนาะครับแ,แ,แล้วครับ,ล,ล,ล,รบลมเย็นดีครับวันนี้ถึงมาวัดก่อนพอดนแล้วครับย,รย,รยังเปียวของก็ซื้อลมเย็นดีครับวันนี้บรรยากาศดีมากบรรยากาศดีมากนะครับท้องฟ้าโปร่งนะครับลมทะเลฮ้อนฮอนอยู่พี่น้อง เป็นเนื้อเหนียวจะต้องทะเลเป็นเนื้อเหนียวจะเด้อกน้ำเค็มเนาะครับเอาวันนี้เขากับสูฮอดโมเมนต์สี่สอันบ่สองทีบอกปัทยาสนดมากตีสองดิเนี่ยปัทยาสุนมากตีสองทำเป็นจันเปียกสู่ๆนะครับวันนี้นางต่อพี่น้อง เอฟซีแฟนถามกันว่ารอดเห้อกำลังใจครับแม่ขาดไม่คลายนะครับแบบนี้นี่ครับเดินพี่น้องเดินหน้าง,งานมือน,นีครับไม่ขาดแค่ตราตีไล้ไร่นะครับพี่น้องเด้วมือหนีจุกวดประมาณหมื่นสองหมื่นเนนนนนลยพี่น้อง อัดเข้ามาเลยพี่น้องนี่หอดปลาเอา้าคือมีปลาสะดวกแท้เนาะโอ้ยเนาะเตทพธัญญาสูตรตายได้เนี่ก็เตทพธัญญาเนี่ยครับมีปลาแข่างๆวิธี้อมเด้อสูตรตายเด้อคืนนีกเด้อเอาหมวกน้ำก่อน,นครับพี่น้องครับเข่าตาโลเด้อปากไปเข่ขาตาโลครับ กี่บหนีกิ๊บน้องคลิปนี้ก็เอาไว้สนิทตะก่อนครับผ้าเบอร์พี่น้องเบิรงหนางานครับผมมามวลมาสนิทกันครับพี่น้องครับสำหรับลิปนีครับเอาไว้สนิทตะก,ก่อนครับพอ,อกันคลิปหน้าด้วครับเร้่อสวัสดีครับ